มาชม พระใหม่ สวยๆ แต่น่าเก็บ ทุกรายการมีคุณค่าทางจิตใจทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะปีไหนๆนะอยู่ที่แรงศรัทธาของแต่ละคนนะครับคิดดีทำดีแล้วอะไรดีๆก็จะตามมานะกันนะครับ มาดูเหรียญอาร์มสิงห์มหาเศรษฐีนะครับเก้าสิบเก้าปีนะที่ระลึกเก้าสิบเก้าปีหลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัดมีอยู่สอง รุ่นนะครับมีอยู่สองรุ่นเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ มาดูรายละเอียดคร่าวๆกันนะครับ โอ้โหลายธงชาตินะครับ ลายธงชาตินะดูด้านหน้านะครับ ดูกันชัดๆนะครับ สวยมาก ดูความคมของตัวสิงห์นะครับ หนึ่งศูนย์เก้าเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับคือสวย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 แบบบอกไม่ถูกสวยแบบบอกไม่ถูกนะครับ จัดไปนะครับจัดไป ลงยาลายธงชาติน่าเก็บนะครับบอกไว้ก่อนคือสวยๆทั้งนั้นเลยทุก ไม่ว่าจะเป็นพระปีไหนนะครับผ่านการปลุกเสกแล้วก็ผ่านพิธีกรรมนี้ อัลปาก้าเหมือนกันนะครับสองเหรียญเลยนะฮะ ห้าสี่ ดูความคมนะครับ คมจัดประหลัดบอกสวยงามพระรามแปดมีอยู่สองเหรียญนะครับ มีอยู่สองเหรียญ ท่านใดสนใจนะครับสนใจที่จะเก็บพระใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆก็มีคุณค่าทางจิตใจกันทั้งนั้นนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ เป็นพระใหม่น่าเก็บเดี๋ยวจะมา พามาดูพระใหม่หลายๆรายการที่น่าสนใจนะครับตัวนี้เป็นเหรียญอาร์มสิงห์มหาเศรษฐีนะ ดูนะครับ ดูนะดูนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ รายการนี้บอกว่าสวยจริงๆนะครับสวยงามมาก ทำไงดีทำตัวไม่ถูกแล้ว ทำตัวไม่ถูกแล้ว ก็ฝากติดตามช่องเลยนะครับวัยรุ่นผ้าใหม่นะครับผ้าใหม่น่าเก็บมีแต่เหรียญสวยๆนะครับมีคุณค่าทางจิตใจกันทั้งนั้นนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สาธุสาธุสาธุ